สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันค่ะในวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีตลาดนั้นนะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองจุดสามหก จุดค่ะ ลดลง หนึ่งจุดเก้าห้า จุดนะคะ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทค่ะ โดยตลาดหุ้นไทยนั้นก็ถือว่าแกว่งตัวนะคะ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้นชูวิทย์ฟาร์มนั่นเองค่ะวันนี้ราคาหุ้นชูวิทย์ฟาร์มนะคะ ก็ไต่ระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในระยะนี้ค่ะ โดยบริษัทชูวิทย์ฟาร์มนะคะ หรือชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ดำเนินธุรกิจฟาร์มปศุสัตว์ค่ะ ประเภทฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อให้กับคู่สัญญาในรูปแบบเกษตรพันธสัญญาแบบประกันราคา ซึ่งเป็นธุรกิจปศุสัตว์ทางเลือกใหม่นะคะ ที่จะเพิ่มโอกาสการเติบโตทางธุรกิจนั่นเองค่ะ ขณะที่เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ผู้บริหารของชูวิทย์ฟาร์มค่ะ นางสาวมัทุชาจึงธนสมบูรณ์ รองกรรมการผู้จัดการสายงานการจัดการบริษัทชูวิทย์ฟาร์ม สองพันสิบเก้า จำกัดมหาชน ก็ได้เปิดเผยถึงแผนการดำเนินงานในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะว่ามีเป้าหมายในปี หกเจ็ด นะคะ ทั้งปีค่ะ บริษัทก็ยังคงเป้าหมายจะมีรายได้รวมนะคะ ใกล้เคียงกับปี หกหก นะคะ โดยเป็นไปตามการบริโภคที่มากขึ้นโดยแต่ละปีก็จะมีการเติบโตเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ การบริโภคเนื้อไก่นะคะ เป็นโปรตีนที่มีราคาถูกค่ะ ภาคส่งออกไก่ของไทยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันกำลังขยับขึ้นเป็นอันดับที่สามของโลกค่ะ รวมทั้งความสามารถในการทำกำไรจะยืนสูงเมื่อเทียบกับปี สองห้าหกหก หลังจากบริหารต้นทุนโดยรวมได้ดีด้วยค่ะ พร้อมประเมินนะคะ ทิศทางของไตรมาสที่สาม ปี หกเจ็ด ค่ะ แนวโน้มผลการดำเนินงานก็จะปรับตัวดีขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนและเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากการส่งมอบไก่ให้กับคู่สัญญาหลักยังเป็นไปตามมาตรฐาน และมีบริการจัดการที่ดีขึ้นค่ะ ทั้งในขั้นตอนของการเลี้ยง ต้นทุนและค่าใช้จ่ายทุกภาค ส่วนในไตรมาสที่ สี่ทับหกเจ็ด นะคะ มองว่ายังดำเนินธุรกิจได้ตามแผนตามที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ ดังนั้นภาพรวมของผลการงานในช่วงครึ่งหลังของปี หกเจ็ด มองว่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ เนื่องจากผลงานโดยรวมดีขึ้น และโดยปกติรอบการเลี้ยงจะมากกว่า ห้า รอบต่อปีหรือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันขายค่ะ สำหรับความคืบหน้าของการขยายฟาร์มเลี้ยงไก่นะคะ บริษัทก็อยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะ เพื่อรับสัญญาจากผู้ประกอบการจากคู่สัญญาทั้งรายเดิมและรายใหม่เพิ่มเติม โดยบริษัทจะพิจารณาตามความต้องการของตลาดและสัญญาที่ให้กำไรกับทางบริษัทมากที่สุด ขณะเดียวกันก็อยู่ระหว่างการศึกษาเพิ่มโรงเรือนและก่อสร้างฟาร์มใหม่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งแต่ละฟาร์มนะคะจะมีงบลงทุนและขนาดต่างกันไป เบื้องต้นคาดว่าได้ข้อสรุปนะคะและเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี หกแปด ซึ่งจะทำให้ปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ สอง ล้านตัวนะคะ หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านตัวต่อปีค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาหาโอกาสทางธุรกิจนะคะ และพิจารณาการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆด้วยค่ะ หรือธุรกิจปศุสัตว์ทางเลือกใหม่ เบื้องต้นนะคะ กำลังเจรจากับพันธมิตรทั้งในเรื่องรายละเอียดและข้อสรุปต่างๆค่ะ คาดว่าจะประกาศได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปี หกเจ็ด ค่ะ สำหรับหุ้นชูวิทย์ฟาร์มนะคะ ปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมา หนึ่งบาทห้าสิบสาม สตางค์ค่ะ บวกไป ศูนย์จุดศูนย์สาม บาท หรือคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการซื้อขาย ห้าสิบจุดเจ็ดแปด ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel HOONINSIDE ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ถึงจันทร์ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ